ต้นรำเชียงไกรพืชไร่มากมี ดอยเจดีย์ศรีสง่า ผาชมพูน่าชม รื่นรมถ้ำเพกา สวัสดีพี่น้องชาวตำบลวังยายทอง ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ขอเชิญชวนพี่น้องชาวตำบลวังยายทอง พร้อมใจใส่ชุดจิตอาสา เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ กองทัพบกโดยกองพลพัฒนาที่สองร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายเพื่อความมั่นคง อำเภอเทพารักษ์ เกษตรอำเภอ สาธารณสุขอำเภอ และองค์การบริหารส่วนตำบลวังยายทอง จังหวัดนครราชสีมา จัดกิจกรรมจิตอาสาภายใต้ชื่อโครงการ ธรรมชาติมั่นคง วังยายทองมั่งคั่ง ชุมชนยั่งยืน
ใช่ไปชอบสาวพิสมัยทำไรสำปะหลัง
ณฝายกักเก็บน้ำวัดป่าถ้ำขุนธนเจริญธรรม หมู่ที่เก้า บ้านมาพวง ตำบลวังยายทอง อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา โดยมีกิจกรรมที่สำคัญดังนี้ กิจกรรมทำความสะอาด เก็บเศษวัชพืช เศษไม้ที่กีดขวางทางน้ำ กิจกรรมปลูกป่าชุมชน ตามโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน จำนวนไม้ผล สองร้อย ต้น ได้แก่ ต้นขนุน ต้นมะขาม และต้นมะม่วง
เลตุมเป
การจัดกิจกรรมมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือ
ตุมเปลาลาเลตุม
เพื่อให้น้ำสามารถไหลผ่านคลองน้ำได้สะดวก ให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ เพื่อป้องกันน้ำกัดเซาะพื้นที่ทางการเกษตร และเป็นแหล่งอาหารภายในชุมชน สร้างภูมิทัศน์ที่สวยงาม คืนความชุ่มชื้นให้กับชุมชน
หน้าหนาวนอนเฝ้าเขาฟอน
ในโอกาสนี้ได้เรียนเชิญนายอำเภอเทพารักษ์เป็นประธานในพิธี
วองอยู่กับน้อง
อย่าลืม อย่าลืม
เด็ดยอดมาละ
วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ฝายกักเก็บน้ำ วัดป่าถ้ำขุนธนเจริญธรรม หมู่ที่เก้า บ้านมาพวง ตำบลวังยายทอง อำเภอเทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมา
ลาบเขาละใส่น้ำปลา
เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่าลืมสวมแมสกันด้วยนะครับ
ในพุ่มก็ไผ่ใบโพเพไปตักมารินกินคนละกระป๋องเอาจนทีละกะนองเมาส่วนเมาเซเอาเลตุมเปลาลาเลตุมเป ลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป ใจเอาใจใจ